สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่พี่พร้อมเล่าเรื่อง พบกับพี่พร้อมที่จะมาเล่าเรื่องหนังสือน่าอ่าน และเชิญชวนทุกคนมาอ่านหนังสือที่มีในหอสมุดของพวกเรากันค่ะ การใช้ชีวิตในแต่ละวันก็คงจะมีช่วงเวลาที่รู้สึกเหนื่อยและท้อแท้กันอยู่บ้างใช่ไหมคะ คงจะดีไม่น้อยหากเราสามารถสร้างกำลังใจดีๆให้กับตัวเองได้ พี่พร้อมจึงนำหนังสือในหัวข้อกำลังใจมาแนะนำให้ทุกคนได้อ่านกันค่ะ สำหรับเล่มแรกพี่พร้อมขอแนะนำต่อให้วิ่งไปร้องไห้ไปฉันก็ไม่ยอมแพ้ โดยคิมกุลค่ะ หนังสือที่เหมาะสมกับทุกคน ไม่ว่าทุกคนกำลังตกอยู่ในความรู้สึกแบบไหน กำลังมีความสุข ท้อแท้ เศร้าใจ เหน็ดเหนื่อยกับการใช้ชีวิต ไม่ว่าช่วงเวลาเหล่านั้นจะเป็นเช่นไร หนังสือเล่มนี้ก็เหมาะกับการหยิบขึ้นมาอ่านอยู่ตลอดเวลา ใครๆอาจจะมองว่าการใช้ชีวิตให้ผ่านไปในแต่ละวันเป็นเรื่องที่แสนจะยากเย็น แต่การอ่านหนังสือเล่มนี้ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยการถ่ายทอดถ้อยคำดีๆ เต็มเปี่ยมไปด้วยกำลังใจและความคิดในแง่บวก บางครั้งการยอมรับในความผิดพลาดของตนเอง ยอมรับว่ามันก็อาจจะมีวันที่แย่ไปบ้าง ให้เวลาตัวเองได้หยุดพัก ค่อยๆตัดสินใจ อะไรที่ไม่สามารถควบคุมได้ ก็จำเป็นต้องปล่อยวาง ทุกถ้อยคำในหนังสือเล่มนี้จะช่วยปลอบประโลมหัวใจของเราให้กลับมาแข็งแกร่ง เผชิญกับทั้งเรื่องที่ดีและเรื่องที่ร้ายในแต่ละวันไปได้ ในวันที่ไม่สมบูรณ์แบบ ในวันที่ไม่มีอะไรได้ดั่งใจ แต่เราก็ยังคงมีตัวเราอยู่ ให้โอกาสตัวเองทำความเข้าใจผู้อื่น ใช้ชีวิตในแต่ละวันให้ง่ายที่สุด ผ่านหนังสือเล่มนี้ไปด้วยกันนะคะ สำหรับเล่มถัดมาพี่พร้อมขอแนะนำวิชาจิ๋วโดยโรเบิร์ต ทวิกเกอร์ค่ะ เมื่อเราโตมาจนถึงช่วงชีวิตหนึ่งแล้วนั้น การต้องรับผิดชอบตัวเอง ต้องพบเจอกับเรื่องที่ยากต่อการตัดสินใจมากขึ้น ก็อาจจะทำให้เรารู้สึกกังวล และยากที่จะปล่อยวางมันลงได้ถูกต้องไหมคะ หนังสือเล่มนี้เต็มเปี่ยมไปด้วยวิชาจิ๋วหรือการเรียนรู้เรื่องราวเล็กๆน้อยๆที่แปลกใหม่ในชีวิต ซึ่งอาจจะจุดประกายไฟในตัวเราให้ลุกโชนขึ้นมาอีกครั้ง เพียงแค่รู้จักการปรับเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างในชีวิต ออกจากกรอบชีวิตเดิมๆ หรือต่อยอดจากสิ่งที่มีอยู่ วิชาจิ๋วได้รวบรวมไอเดียใหญ่หรือ Big Data สอดแทรกอยู่ในเทคนิคเล็กๆน้อยๆมากมาย ในวันที่เทคโนโลยีพัฒนาไปไกล การพัฒนาจิตใจของเราให้รับมือกับระดับความกดดัน ความแปลกใหม่ที่เราอาจต้องพบเจอในชีวิตได้ นั่นก็นับว่าเป็นอีกหนึ่งภูมิต้านทานที่ดี วิชาจิ๋วจึงจะเข้ามาเป็นคำตอบ เป็นจุดเริ่มต้นของคนธรรมดาอย่างเรา ให้กล้าที่จะเริ่มฝึกฝนตัวเองอย่างเรียบง่าย ก้าวข้ามหลายสิ่งที่เราไม่เคยคิดอยากจะเดินเข้าไปใกล้มันมาโดยตลอดค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับหนังสือทั้งสองเล่มที่พี่พร้อมหยิบยกมาในวันนี้ หวังว่าทุกคนจะพบเจอเรื่องราวที่ถูกใจ และมาอ่านหนังสือที่ทั้งสนุกและได้ตกตะกอนความคิดไปด้วยกันนะคะ และหากน้องๆท่านใดสนใจอ่านหนังสือในหัวข้อไหน สามารถคอมเมนต์หรือ inbox มาบอกพี่พร้อมได้เลยนะคะ แล้วพี่พร้อมจะไปเสาะหาหนังสือในหัวข้อนั้นๆ มาแนะนำให้ทุกคนได้อ่านไปด้วยกันค่ะ